สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันถึงบทที่หนึ่งเรื่องเซตกันต่อนะคะ โดยบทเรียนในวันนี้นะคะ เราจะใช้ความรู้เรื่องสับเซตนะคะ ในบทเรียนที่แล้วค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูวัตถุประสงค์ของบทเรียนนี้กันดีกว่านะคะ หลังจากที่นักเรียนเรียนจบบทเรียนนี้แล้วนะคะ นักเรียนจะต้องสามารถหา power set ของเซตจำกัดได้ค่ะ และหาจำนวนสมาชิกของ power set ค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มต้นบทเรียนกันเลยดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะกำหนดให้ค่ะเซต A นะคะประกอบไปด้วยสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม ค่ะ จงหาสับเซตที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเซต A นะคะ เดี๋ยวเรามาทำการหาสับเซตที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเซต A กันดีกว่าค่ะ จากความรู้ในบทเรียนที่แล้วนะคะ นักเรียนจะทราบว่าเซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตนะคะ ดังนั้นนะคะเซตว่างจึงเป็นสับเซตของเซต A ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราจึงหาสับเซตตัวแรกได้ก็คือเซตว่างค่ะ ถัดมานะคะ เราจะมาพิจารณาสับเซตของเซต A นะคะ ที่มีสมาชิกกันบ้างค่ะ โดยนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าเซต A นะคะ มีสมาชิกคือ หนึ่ง สอง และ สาม เท่านั้นนะคะ ดังนั้นนะคะสับเซตของเซต A นะคะ ที่มีสมาชิกก็จะต้องเลือกสมาชิกมาจากในเซต A เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวเราจะทำการพิจารณานะคะสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวกันก่อนแล้วกันนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวนะคะ จะเป็นได้เพียงสามแบบค่ะ ก็คือเซตของหนึ่งนะคะ เนื่องจากหนึ่งนะคะ เป็นสมาชิกในเซต A ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเซตของสองค่ะ เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะเห็นว่าสองเป็นสมาชิกในเซต A ค่ะ และถัดมานะคะก็เป็นเซตของสามค่ะ เนื่องจากสามก็เป็นสมาชิกในเซต A ค่ะ จากนั้นนะคะเราจะทำการพิจารณานะคะสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวกันบ้างค่ะโดยสมาชิกสองตัวนั้นนะคะ นักเรียนก็จะต้องเลือกมาจากเซต A เท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวนะคะ ก็จะได้เป็นเซตของหนึ่ง สองค่ะ ถัดมานะคะก็จะต้องเป็นเซตของหนึ่ง สามค่ะ และถัดมานะคะก็จะเป็นเซตของสอง สามค่ะ หลังจากที่เราทำการหานะคะสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวไปแล้วนะคะเราก็จะมาพิจารณาสับเซตที่มีสมาชิกสามตัวบ้างค่ะ นักเรียนจะเห็นว่าสับเซตที่มีสมาชิกสามตัวนะคะนั่นก็คือเซต A เองนั่นเองค่ะก็จะสอดคล้องกับความรู้ในบทเรียนที่แล้วที่ว่าเซต A นะคะย่อมเป็นสับเซตของเซต A ค่ะ ดังนั้นนะคะ สับเซต อันที่แปดนะคะก็จะเป็นเซตของหนึ่ง สอง และสามค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่าเราจะทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสี่ตัวได้หรือเปล่า เราจะทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสี่ตัวนะคะในเซตนี้ข้อนี้ไม่ได้นะคะเนื่องจากว่าเซต A นะคะมีสมาชิกจำกัดนะคะก็คือเพียงแค่สามตัวเท่านั้นค่ะดังนั้นนะคะข้อนี้นะคะสับเซตที่เป็นไปได้ทั้งหมดของเซต A นะคะจึงมีทั้งหมดแปดสับเซตค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการพิจารณากันดีกว่าค่ะว่าถ้าเรานำสับเซตเหล่านี้นะคะมาเขียนในรูปเซตแล้วเซตนั้นจะถูกเรียกว่าอะไรเดี๋ยวไปดูกันค่ะ เราจะเรียกเซตนะคะของสับเซตทั้งหมดของเซต A นะคะว่า power set ของเซต A ค่ะ โดยจะเขียนแทนด้วยนะคะตัว P ใหญ่ค่ะแล้วก็ตามด้วยวงเล็บนะคะของ A ค่ะโดย A ตัวนี้นะคะมาจาก ชื่อเซตนะคะก็คือเซต A ค่ะ ถ้านักเรียนนะคะหาสับเซตทั้งหมดของเซต B นะคะตรงนี้ก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นตัว B ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างการหา power set นะคะซึ่งเมื่อสักครู่นี้นะคะนักเรียนได้ทำการหาสับเซตนะคะทั้งหมดของเซต A ไปแล้วนะคะซึ่งจะได้เป็นดังนี้ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะนำสับเซตเหล่านี้นะคะมาสร้างเป็นเซตกันค่ะ วิธีการนะคะนักเรียนก็จะเขียนสัญลักษณ์ของ power set ของเซต A ลงไปค่ะจากนั้นนะคะก็ตามด้วยวงเล็บปีกกาค่ะและนำสับเซตนะคะทั้งหมดของเซต A ใส่ลงไปค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ใช้วงเล็บปีกกาปิดค่ะ นี่ค่ะก็จะเรียกว่า power set ของเซต A ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะจงหา power set ของแต่ละเซตต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซต A นะคะเท่ากับเซตว่างค่ะข้อที่สองนะคะเป็นเซตของ B นะคะเท่ากับเซตของหนึ่งค่ะ ข้อที่สามนะคะเซตของ C นะคะเท่ากับเซตของ A และสองค่ะ ข้อที่สี่นะคะเซตของ D นะคะเท่ากับเซตของ X Y Z และ W ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการหา power set ของเซตในข้อแรกกันดีกว่านะคะ เนื่องจากเซต A นะคะเป็นเซตว่างค่ะดังนั้นนะคะ power set ของเซตนี้นะคะก็จะได้เป็น เซตของเซตว่าง ถัดมาในข้อที่สองนะคะ เป็นเซต B นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วสัญลักษณ์ของเรานะคะ ก็จะเขียนในลักษณะแบบนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะ เซต B นะคะมีสมาชิกหนึ่งตัวค่ะ ดังนั้นนะคะเราก็จะหาสับเซตนะคะของเซต B ได้ดังนี้ค่ะ ก็คือมีเซตว่างนะคะ เนื่องจากเซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตนะคะ แล้วก็เป็นเซตของหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูที่ข้อสามบ้างนะคะ ข้อที่สามนะคะ เราก็จะใช้สัญลักษณ์ของ power set ของเซต C แบบนี้ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นว่านะคะเซต C นะคะมีสมาชิกสองตัวก็คือ A และสองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เราก็จะทำการหา สับเซตได้เป็นนะคะ อันดับแรกก็เป็นเซตว่างค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็จะเป็นสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือเซตของ A ค่ะ แล้วก็เซตของสองค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็ตามด้วยเซตที่มีสมาชิกสองตัวนะคะ ก็คือเซต C เองนั่นเองค่ะ แบบนี้ค่ะ เราก็จะไม่สามารถทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสามตัวได้แล้วนะคะ เนื่องจากเซต C นะคะมีสมาชิกเพียงสองตัวค่ะ ถัดไปที่ข้อที่สี่นะคะ power set ของเซต D ค่ะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะเซต D นะคะมีสมาชิกสี่ตัวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ การหาสับเซตนะคะ เราก็เริ่มจากเซตว่างค่ะ และก็ตามด้วยสับเซตที่มีสมาชิกหนึ่งตัวค่ะ ก็คือเซตของ x ค่ะ เซตของ y แล้วก็เซตของ z นะคะ ถัดมาก็เป็นเซตของ w ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวค่ะ เราก็จะเริ่มจากเซตของ x และ y นะคะ แล้วก็เซตของ x และ z ค่ะ แล้วก็ตามด้วยเซตของ x แล้วก็ w ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มีเซตของ y z ค่ะ นะคะ แล้วก็ตามด้วยอะไรนักเรียนทราบไหมคะ เซตของ y w ค่ะ แล้วก็เซตของ z w ค่ะ หลังจากที่เราทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสองตัวไปแล้วนะคะ เราก็จะทำการหาสับเซตที่มีสมาชิกสามตัวค่ะ นั่นก็คือเซตแรกนะคะ ก็เป็นเซตของ x y แล้วก็ z ค่ะ ถัดมานะคะก็จะเป็นเซตของ x y แล้วก็ w ค่ะ และก็ตามด้วยนะคะเซตของ x z นะคะ แล้วก็ w ค่ะ และก็เซตของ Y Z นะคะ แล้วก็ W ค่ะ หมดแล้วยังคะ นักเรียนก็จะพบว่ามันหมดแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะทำการหาสับเซตที่มีสมาชิก สี่ ตัวค่ะ นั่นก็คือเซต D เองนั่นเองค่ะ เราก็จะไม่สามารถทำการหาสับเซตที่มีสมาชิก ห้า ตัวไปได้แล้วนะคะ เนื่องจากว่าเซต D มีสมาชิกเพียง สี่ ตัวค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาทำการสังเกตดีกว่าค่ะ ว่าตัวอย่างเหล่านี้นะคะ มีสิ่งที่น่าสนใจอะไรบ้างค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะนำเซตนะคะที่เราหาได้เมื่อสักครู่นี้นะคะ แล้วก็ power set นะคะ มาใส่ในตารางนี้ค่ะ โดยช่องแรกจะเป็นเซตนะคะ ช่องที่สองจะเป็นจำนวนสมาชิกของเซตนะคะ ช่องที่สามนะคะเป็น power set นะคะ ที่เราได้ทำการหาเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็จำนวนสมาชิกของ power set ค่ะ มาเริ่มต้นที่เซตแรกนะคะ คือเซตว่างค่ะ นักเรียนทราบดีอยู่แล้วใช่ไหมคะว่าเซตว่างนะคะ มีจำนวนสมาชิกคือศูนย์ตัวค่ะ power set ของเซตว่างนะคะ ก็คือเซตของเซตว่างนั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะจำนวนสมาชิกของ power set ก็คือหนึ่งตัวค่ะ ถัดมานะคะก็คือเซตของหนึ่งค่ะหนึ่งเซตของหนึ่งนะคะ ก็มีจำนวนสมาชิกหนึ่งตัวค่ะ power set นะคะก็จะได้ดังนี้ค่ะ เราจะสังเกตเห็นว่านะคะ สมาชิกของ power set นี้มีสองตัวค่ะ ถัดมาที่เซตของ A และสองค่ะ ก็มีจำนวนสมาชิกนะคะสองตัวค่ะ power set ที่ได้นะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ เราจะนับได้นะคะก็เราจะนับจำนวนสมาชิกของ power set นี้ได้นะคะ ทั้งหมดสี่ตัวค่ะ ถัดมานะคะก็คือเซตของหนึ่ง สอง และสามค่ะ มีจำนวนสมาชิกทั้งหมดสามตัวค่ะ power set ก็หาได้ดังนี้นะคะ นักเรียนลองนับดูสิคะว่าเซตนี้มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัว ก็คือแปดตัวนั่นเองค่ะ ถัดมานะคะคือเซตของ x y z และ w ค่ะ มีจำนวนสมาชิกสี่ตัวใช่ไหมคะ power set ก็เป็นดังที่เราหาได้เมื่อสักครู่นะคะ ซึ่งพบว่าเมื่อนับแล้วนะคะ ก็จะมีจำนวนสมาชิกทั้งหมด สิบหก ตัวด้วยกันค่ะ นักเรียนสามารถตอบได้ไหมคะว่าจำนวนสมาชิกของเซตนะคะ กับจำนวนสมาชิกของ power set มีความสัมพันธ์กันอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะคะ คุณครูก็จะนำจำนวนสมาชิกของเซตนะคะ แล้วก็จำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ มาใส่ในตารางค่ะ นักเรียนสามารถเขียนจำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ในรูปแบบรูปที่มีความสัมพันธ์กับจำนวนสมาชิกของเซต A ได้หรือเปล่าคะ ในที่นี้นะคะเราจะทำการเขียนนะคะ จำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ในรูปเลขยกกำลังที่มีฐานสองค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ตัวแรกคือหนึ่งค่ะ หนึ่งนะคะก็คือสองยกกำลังศูนย์ค่ะ สองล่ะคะก็คือสองยกกำลังอะไรเอ่ย ก็คือสองยกกำลังหนึ่งค่ะ สี่นะคะก็คือสองยกกำลังสองค่ะ แปดนะคะก็คือสองยกกำลังสามค่ะ ตามด้วยสิบหกนะคะก็คือสองยกกำลังสี่ค่ะ นักเรียนสังเกตเห็นอะไรไหมคะ เลขชี้กำลังนะคะ จะสอดคล้องกับจำนวนสมาชิกของเซต A ค่ะ ดังนั้นนะคะ นักเรียนสามารถตอบได้หรือเปล่าคะว่าถ้าจำนวนสมาชิกของเซต A เป็นห้า จำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A จะเป็นเท่าไหร่ ก็คือสองยกกำลังห้านั่นเองค่ะ ก็มีค่าเท่ากับสามสิบสองนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จากความรู้นี้นะคะ เราจะได้ข้อสังเกตที่ว่า ถ้า A นะคะมีสมาชิก n ตัวนะคะ จำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A ก็จะมีเท่ากับสองยกกำลัง n ตัวค่ะ ความรู้นี้นะคะได้รับการพิสูจน์แล้วค่ะ แต่ในที่นี้นะคะเราจะขอละการพิสูจน์เอาไว้ค่ะ นักเรียนสามารถนำความรู้นี้นะคะไปใช้ช่วยในการตรวจสอบนะคะ จำนวนสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะว่านักเรียนสามารถเขียนได้ครบหรือไม่ได้ด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างเพื่อเพิ่มความเข้าใจให้มากขึ้นกันดีกว่าค่ะ ตัวอย่างนี้นะคะให้เซต A ค่ะ ประกอบไปด้วยสมาชิกคือหนึ่ง สาม ห้า เจ็ด และเก้าค่ะ จงพิจารณาว่าข้อความต่อไปนี้เป็นจริงหรือเท็จค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ เซตของหนึ่ง ห้า เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A ค่ะ ข้อที่สองนะคะ เซตว่างค่ะ เป็น subset ของ power set ของเซต A ค่ะ ข้อที่สามนะคะ เซตของเซตว่าง หนึ่ง เจ็ด และเก้าค่ะ เป็น subset นะคะของ power set ของเซต A ค่ะ ข้อที่สี่นะคะ เซตของเซตของสามนะคะ ไม่เป็น subset ของ power set ของเซต A ค่ะ เดี๋ยวเรามาทำการพิจารณาทีละข้อกันดีกว่านะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ นักเรียนจะสังเกตเห็นว่านะคะ เซตของหนึ่ง ห้า เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ หมายความว่านะคะ เซตของหนึ่ง ห้า นะคะ เป็น subset ของเซต A นั่นเองค่ะ เพราะว่าสมาชิกของ power set A นะคะ ก็คือ subset ของเซต A นั่นเองค่ะ ดังนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการพิจารณาข้อความนี้แทนค่ะ และนักเรียนจะสังเกตเห็นว่าหนึ่งและห้านะคะ เป็นสมาชิกของเซต A ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อความนี้จึงเป็นจริงค่ะ เพราะ เซตของหนึ่ง ห้า นะคะ เป็นสับเซตของเซต A ค่ะ ถัดมาเรามาดูที่ข้อ สอง กันดีกว่านะคะ ข้อที่ สอง นะคะ จากความรู้ที่เราทราบว่านะคะ เซตว่างเป็นสับเซตของเซตทุกเซตนะคะ และ power set ของเซต A นะคะ ก็ถือว่าเป็นเซตเซตหนึ่งเช่นกันค่ะ ดังนั้นนะคะ เราจึงได้ข้อที่ สอง นะคะว่าเป็นจริงค่ะ เพราะว่าเซตว่างนะคะ เป็นสับเซตของเซตทุกเซตค่ะ ถัดมาที่ข้อ สาม นะคะ เซตของเซตว่าง หนึ่ง เจ็ด และ เก้า นะคะ เป็นสับเซตนะคะของ power set ของเซต A นะคะ เราก็จะทำการพิจารณานะคะ โดยการพิจารณาข้อความนี้ค่ะ เซตว่างนะคะ เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A หนึ่ง เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ เจ็ด เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ และ เก้า เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A นะคะ ซึ่งเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะว่า power set ของเซต A นะคะ สมาชิกนะคะจะต้องเป็นเซตค่ะ ซึ่งเราจะเห็นว่า หนึ่ง เจ็ด และ เก้า นะคะ ไม่ได้เป็นเซตค่ะ ดังนั้นนะคะจึงไม่ไม่สามารถเป็นสมาชิกของ power set ของเซต A ได้ค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่ สาม นะคะ จึงเป็นเท็จค่ะ เพราะมี หนึ่ง นะคะ ซึ่งไม่เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A ค่ะ ถัดมานะคะ เรามาดูที่ข้อที่ สี่ ค่ะ เซตของเซตของ สาม นะคะ ไม่เป็นสับเซตของ power set ของเซต A ค่ะ เราก็จะทำการพิจารณาข้อความนี้นะคะ ในลักษณะเดียวกับข้อความที่ สาม ค่ะ นั่นก็คือเราจะพิจารณาว่านะคะ เซตของ สาม ไม่เป็นสมาชิกของ power set ของเซต A ค่ะ ซึ่งข้อความนี้นะคะ นักเรียนจะเห็นว่า สาม นะคะ เป็นสมาชิกของเซต A นะคะ ดังนั้นเซตของ สาม ก็ต้องเป็นสับเซตของเซต A ส่งผลให้เซตของ สาม นะคะ เป็นสมาชิกของ power set A ด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ ข้อที่นี้นะคะจึงเป็นเท็จค่ะ เพราะว่าเซตของ สาม นะคะ เป็นสมาชิกค่ะ ของ power set ของเซต A ค่ะเดี๋ยวเราไปทำการทบทวนบทเรียนที่ได้เรียนกันในวันนี้กันดีกว่าค่ะ เราจะเรียกเซตของสับเซตทั้งหมดของเซต A ว่า power set ของเซต A นะคะ เราจะเขียนแทนด้วยตัว P ใหญ่นะคะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บชื่อเซต A ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะทราบว่าถ้า A มีสมาชิก n ตัวนะคะ จะได้ว่า power set ของเซต A นะคะ มีสมาชิก สอง ยกกำลัง n ตัวค่ะ ก่อนจะจากกันนะคะ คุณครูนะคะก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนนะคะจำนวน สาม ข้อค่ะ ให้พิจารณานะคะว่าข้อความนี้เป็นจริงหรือเท็จนะคะ นักเรียนก็ค่อยๆพิจารณานะคะ โดยทบทวนบทเรียนนะคะในวันนี้ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ